ส่วนเหยื่ออุบัติเหตุคนไทยนะคะที่เดินทางไปที่มาเลเซียแล้วก็รถทัวร์นั้นเกิดพลิกคว่ำค่ะล่าสุดทางกระทรวงการต่างประเทศนั้นก็ส่งเครื่องบินพิเศษนำศพทั้งผู้เสียชีวิตรวมไปถึงผู้ได้รับบาดเจ็บเดินทางกลับประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ค่ะ กระทรวงการต่างประเทศออกแถลงการฉบับล่าสุดโดยแจ้งว่าได้ประสานงานกับกองทัพอากาศในการจัดเครื่องบินพิเศษเพื่อนำศพผู้เสียชีวิตและรับตัวผู้บาดเจ็บกลับประเทศไทยโดยจะออกจากสนามบินบนหกในวันพรุ่งนี้เวลา แปดนาฬิกาและจะอนุญาตให้ญาติของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บรายละหนึ่งคนเดินทางไปด้วยซึ่งญาติที่ประสงค์จะเดินทางไปนั้นจะต้องแจ้งความประสงค์ที่กองคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพคนไทยในต่างแดนหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ถึง ห้าหนึ่ง ค่ะจากข้อมูลล่าสุดนะคะก็ระบุนะคะว่ารถทัวร์ที่ประสบอุบัติเหตุนั้นมีผู้โดยสารทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คนจากกรุงเทพมหานครแล้วก็มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด คน เป็นคนไทย ยี่สิบห้า คนต่างชาติ สอง คน และมีผู้รอดชีวิตที่เป็นคนไทยทั้งสิ้น สิบ คน สาเหตุนั้นเกิดจากระบบเบรกขัดข้องทำให้คนขับรถสูญเสียการควบคุมจนรถเสียหลักและพลิกคว่ำค่ะ
ซึ่งในเรื่องนี้นะครับนายปณิธานวัฒนายากรรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกรณีนี้นะครับว่าในวันพรุ่งนี้กระทรวงการต่างประเทศจะนำเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศไปรับผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยกลับมาในช่วงค่ำโดยให้ญาติสามารถเดินทางไปได้ด้วยนะครับพร้อมกันนี้ก็ยืนยันว่ารัฐบาลจะดูแลในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลต่างๆให้ครับ
ส่วนของอัยการนะครับแล้วก็